สวัสดีค่ะ พบกับช่องบ้านสวนอันดาบอนสีนะคะ วันนี้คัดไม้มาแบ่งปันให้นะคะออรอบการจัดส่งก็จะเป็นเช้าวันจันทร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเราจะจัดส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะ มีค่าบริการเหมาเหมาในการจัดส่ง หกสิบ บาท ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็ของทางสวนจะเป็นรับโอนอย่างเดียวเลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจก็แอดไลน์จาก คิว อาร์ Code ด้านล่างนะคะ หรือเบอร์โทรก็ได้นะคะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ก็ของเรานะคะจะเป็นแพ็คแบบครอบแก้วหลักๆเลยนะคะ ส่วนไซส์ไหนที่ใหญ่เกินกว่าจะครอบแก้วนะคะ เราก็จะม้วนลังลูกฟูกไปให้อย่างดี ของทางสวนนะคะจะเป็นแพ็คแบบส่งกล่องนะคะ ก็คือปลอดภัยดี สำหรับวันนี้นะคะ ไม้ที่คัดมาก็มีจำนวนหนึ่ง มีไม้ด่างสวยๆ ไม้ป้าย ไม้เก่าๆนะคะ แล้วก็เป็นไม้แรนะคะ ท่านที่ยังหาตามเก็บอยู่ก็มาแวะชมแวะดูกันได้นะคะ ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามช่องบ้านสวนอันดาด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นแรกเลยนะคะ มีชื่อว่าดวงอัมพรตัวอย่างต้นแม่นะคะ โตไปเป็นแบบนี้เลย ดวงอัมพรนะคะจะเป็นไม้กัดสีนะคะเลี้ยงรับแดดดีๆนะคะ จะเป็นสีชมพูออกบานเย็นเลยนะคะ สังเกตนะคะ เม็ดสีแล้วก็พื้นเขานะคะ จะเริ่มมาแล้ว ไซส์ขนาดโตๆนะคะ สามารถเปลี่ยนลงกระถาง แปด นิ้วได้เลยนะคะ ต้นนี้ ไม้แข็งแรงดีมากแล้วค่ะ ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต้นต่อมานะคะ เพชรจอมทองนะคะ ติดป้ายมาประมาณนี้นะคะ ราคาจะตามหน้าไม้นะคะ ตัวอย่างต้นแม่อยู่มุมขวานะคะ สีสันจะได้ตามนี้เลย เพชรจอมทองจะเป็นไม้ที่ชอบแดดจัดนะคะ รับแดดจัดๆ สีสันเขาจะสวยมากค่ะ กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไม้ไซส์โตล้นกระถาง สี่ นิ้วแล้วนะคะ ฟอร์มขนาดนี้เลยนะคะ ก็เป็นไม้ที่ให้สีสันสวยงามมากค่ะ ตัวนี้แนะนำนะคะ ต้องเลี้ยงแดดถึงถึงจะสวยค่ะ ต้นต่อมานะคะ มีชื่อว่าบัวหิมะนะคะ ก็บางต้นนะคะที่มีตัวอย่างรูปต้นแม่เราก็จะขึ้นโชว์ฝั่งขวาให้นะคะ บัวหิมะกระถางนี้นะคะ เอาไปที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แนะนำให้เลี้ยงรับแดดดีๆนะคะ เพราะว่าน้องเป็นไม้ที่ค่อนข้างชอบแดดมาก รากเดินดีทะลุกระถางนะคะ เอาไป up size ขึ้นกระถาง หก ถ้ามีตู้ก็ขึ้น แปด นิ้วได้เลยค่ะ ไม้จะได้ไม่ทิ้งใบนะคะ ต่อมานะคะเป็นหนุมานประสานกายแผลงนะคะ ก็คือเราผ่ามาจากต้นแม่ที่ป้าย ต้นนี้ไม่ป้ายนะคะ ต้องเอาไปลุ้นดูนะ หนุมานประสานกายต้นนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ บางต้นที่ทางสวนเก็บไว้นะคะ ก็ลุ้นขึ้นได้ป้ายมาเหมือนกันค่ะ โตขึ้นก็สวยนะคะต้นนี้ ต่อมาไม้ป้ายนะคะ พรหมพิมานกระถางนี้ป้ายมาสวยๆแบบนี้นะคะ ฟอร์มล้นกระถางสี่นิ้วไปแล้วนะคะ ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็เอาไปขึ้นฟอร์ม up กระถางหกนิ้วได้เลยนะคะ เหมือนเช่นเคยนะคะ ถ้ามีตู้หรือว่ามีที่อบก็ up แปดนิ้วได้เลยค่ะ เพื่อลดการทิ้งใบนะคะ ชั้นฟอร์มไม้จะสวย ไซส์ขนาดนี้เลยนะคะ ไม่เล็กเลย ราคาก็เบาๆนะคะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ทำป้ายค่อนข้างยากนะคะ ส่วนใหญ่ผ่ามาก็จะได้เป็นนางฟ้าจำแลงค่อนข้างเยอะค่ะ ตัวต่อมานะคะ เป็นไม้เก่านะคะ มีชื่อว่านราทัศน์นะคะ เส้นกระดูกจะชัดทรงใบสวยแบบนี้เลยนะคะ หูชิดแบบนี้เลย โตขึ้นนะคะ พื้นใบเขาก็จะขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ จะมีสีชมพูระเรื่อตัดกับเส้นกระดูกนะคะ ไม้เก่าตัวนี้นะคะ ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไม้จะมีจำนวนน้อยนะคะ ลูกค้า ก็ถือว่าเป็นไม้สวย แล้วก็แข็งแรง แล้วก็น่าเก็บอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ต่อมานะคะ สายพระเนตรเป็นไม้เก่ากัดสีนะคะ โตขึ้นนะคะ จะค่อยๆไล่กัดสีแดงเต็มใบเลยค่ะ บางต้นจะกัดสีเร็ว บางต้นจะกัดสีมาช้านะคะ ตัวอย่างต้นแม่ก็จะสวยขึ้นตามนั้นเลยนะคะ เป็นไม้ที่ฟอร์มสวย แล้วก็ฟอร์มถือว่าค่อนข้างโตนะคะ ของที่สวนนี้จะเลี้ยงใส่กระถางสิบนิ้วไว้นะคะ สายพระเนตรให้ไปที่ราคาสองร้อยบาทนะคะ ไซส์เท่านี้เลยค่ะ ก็ถึงไม้จะอยู่ในกระถางสี่นิ้ว แต่ว่าต้นค่อนข้างจะโตแล้วนะคะ มาดูไม้ด่างตัวนี้เป็นไม้ด่างที่ทำยากนะคะ ที่จะให้ด่างสวยขนาดนี้ต้นนี้ถือว่าสวยจัดเลยนะคะ มีชื่อว่าเล็บมังกร ใบนี้ด่างฮาร์ปเลยนะคะ ใบนี้ก็ด่างสวยขนาดนี้เลยค่ะ เล็บมังกรกระถางนี้นะคะ ให้ไปที่ราคาสามร้อยแปดสิบบาท มีต้นเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีสำรองนะคะ ไซส์จะอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ต้นจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็ฟอร์มล้นกระถางแล้ว เอาไปสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะคะ แนะนำให้เลี้ยงในตู้ หรือว่าที่มีที่อบเท่านั้นนะคะ เพราะว่าน้องจะเป็นไม้ด่าง ไซส์ขนาดนี้นะคะ ทำด่างให้ได้แบบนี้ค่อนข้างยากมากค่ะสำหรับไม้ตัวนี้ เดี๋ยวโตขึ้นนะคะ สีพื้นใบเขาก็จะมีกัดสีก็จะสวยขึ้นสลับกับความด่างของเขานะคะ ไม้ตัวนี้ ต่อมานะคะ เจ้าปอแก้วของเราน่าจะชัดมากค่ะ สีชมพูสดนะคะ สะดือแดงแบบนี้เลยนะคะ ก็เลี้ยงรวมๆกันนะคะ ลายก็จะเหมือนปลาคาร์ฟ รับประกันความสวยนะคะ สำหรับเจ้าปอแก้วของที่สวนกระถางนี้ ให้ไปที่ราคาสามร้อยบาทนะคะ เอ่อ ไม้จะฟอร์มล้นกระถางสี่นิ้วนะคะ ฟอร์มอ้วนๆล้นๆแบบนี้เลยค่ะ ท่านไหนที่ยังตามเก็บชอบไม้ใบกลมนะคะ แล้วก็ด่างขาวนะคะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งต้นที่แนะนำนะคะ ไม้ค่อนข้างจะฟอร์มแข็งแรงมากนะคะ โตขึ้นนี่สามารถปรับเลี้ยงนอกตู้ได้ดี แล้วก็สวยงามมากค่ะ เป็นไม้ที่จะค่อนข้างใหญ่โตมากนะคะ กินพื้นที่ตู้เหมือนกันค่ะตัวนี้ ตัวต่อมานะคะ ชื่อว่าสีเทพารักษ์นะคะ สีเทพารักษ์นะคะ เม็ดสีเขาจะชัดแล้วก็ขึ้นเงามากนะคะ เอ่อ สีที่เราเห็นนะคะ โตขึ้นเขาจะออกเป็นสีม่วงๆเลย สีเทพารักษ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทนะคะ ไม้จะอยู่ในกระถาง สี่ นิ้วนะคะ แต่ว่าฟอร์มล้นโตแล้วนะคะ ใบใหม่ก็เปิดมานะคะ ถ้าใบใหม่กลางเต็มที่ก็ ก็ถือว่าเต็มฟอร์มของเขาเลยค่ะ ไซส์ขนาดนี้นะคะ เอาไปก็ค่อยๆปรับไซส์ลงกระถาง แปด นิ้วได้เลยนะคะ ต่อมาไม้ด่างกับด่างนะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบหรือยังตามหาเก็บอยู่นะคะ เทพอักษรานะคะ กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ด่างสวยนะคะ แจ้งตำหนิ หนึ่ง ใบนะคะ ปลายใบไหม้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ อยู่ในจุดที่แดดแรงมากๆเลยค่ะ ก็ไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ ไม้อยู่ในกระถาง สี่ นิ้วนะคะ ท่านที่ยังตามเก็บอยู่ราคานี้ถือว่าถูกเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะ นำโชคค่ะ นำโชคต้นนี้แจ้งก่อนนะคะว่าทรงใบน้องจะแผลงนะคะ เป็นลักษณะเป็นใบไทย เดิมนำโชคนะคะ ทรงใบเขาจะป้อมๆ แต่ว่าติดป้ายมานะคะ ก็โตขึ้นจะเป็นสีออกชมพูอมแดงๆนะคะ สะดือจะแดงแป๊ดแบบนี้เลยค่ะ ไม้ไซส์โตนะคะ เอาไปก็ up size ขึ้นกระถาง แปด นิ้วนะคะ นำโชคกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ ต่อมาศิลาหุ้มทอง หน้าชมพูอมแดงๆแบบนี้ หน้า original หน้าจดทะเบียนเลยนะคะ ต้นใหญ่มากๆค่ะ อันนี้ให้ไปที่ราคาโปรเลยนะคะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ฟอร์มสวยๆ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลย ต้นนี้นี่ต้องแพ็คแบบม้วนกระดาษลังลูกฟูกนะคะ ไซส์ใหญ่ big มากเลยค่ะ เอาไปเปลี่ยนกระถาง แปดถึงเก้า ก็คือทำแม่พันธุ์ได้เลย ไม้เริ่มสร้างหัวแล้วนะคะ สำหรับไม้ไซส์นี้ ต่อมานะคะ เป็นสองฝั่งโขงหน้าแดง แดงๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวอย่างต้นแม่นะคะ ฝั่งขวาเลย เดี๋ยวเขาจะค่อยๆไล่สีขึ้นแดงนะคะ นี่จะไม่ได้แผงเขียวนะ สองฝั่งโขงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไม้ตัวนี้จะยิ่งโตยิ่งสวยขึ้นนะคะ ไซส์ฟอร์มประมาณนี้เลยค่ะ อยู่ในกระถาง สี่ นิ้วนะคะ ไม่เล็กนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากก็สามารถค่อยๆปรับไซส์ขึ้นเป็นกระถางแปดนิ้วช่วงนี้นะคะ ไม่แนะนำให้เอาไม้ออกนอกตู้นะคะสำหรับไม้เล็กๆ ค่อยๆปรับเขานะคะ ต่อมา ต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดิสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้ใหญ่โตมากๆด้วยค่ะ เจ้าจักรพรรดิกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สังเกตพื้นใบเขานะคะ จะค่อยๆไล่กัดสีขึ้นนะคะ เป็นสีชมพูออกอมม่วงๆเลย พิเศษนะคะ มีอีกหนึ่งหน่อก็คือไม้ตัวนี้สร้างหัวแล้วนะคะ หัวอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่า เอาไปนี่ต้องอัพไซส์ขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ เพื่อให้น้องได้ ดินใหม่ แล้วก็สารอาหารใหม่จากใบก้ามปูนะคะ ไม้จะโตแข็งแรงมาก สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ต้นนี้ ต่อมานะคะ ชายชน วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางนะคะ อันนี้แจ้งก่อนว่าเป็นชายชนที่แผลงแดงหรือบางท่านจะเรียกว่าสิริพรนะคะ ให้ไปที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ไม้ที่แผลงสีแดงนะคะ อย่างชายชนเนี่ย เขาจะไม่โตมากนะคะ เป็นไม้ที่ค่อนข้างโตช้า เพราะว่าจะไม่มีสีเขียวในการสังเคราะห์แสงนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ก็ถ้าเลี้ยงรับแดดดีๆอ่ะ ใบเขาจะเงามันมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นชายชนแผลงกระถางที่สองนะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่สวยอีกตัวเหมือนกันนะคะ หลอดใหม่มาทั้งสองกระถางเลยนะคะ ฟอร์มจะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ใหญ่โตตามที่แจ้งนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆเลี้ยงนะคะ ไม้ตัวนี้แนะนำว่าให้อบก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไม้อีกตัวหนึ่งนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าพันดาวนะคะ เป็นไม้สวยอีกตัวหนึ่งนะคะ สังเกตนะคะ เม็ดดาวก็คือเม็ดเขาจะขึ้นสวยสีแดง แล้วก็พื้นใบเขานะคะ ถ้ารับแดดดีๆนะคะ จะค่อยๆแดงขึ้นเรื่อยๆ ตัดกับสีขาว ถือว่าเป็นไม้ตัวที่สวยมากนะคะ พันดาวให้ไปที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ฟอร์มสวยมากแล้วก็ใบดกนะคะ วันนี้มีมาแบ่งอยู่สองกระถางนะคะ กระถางนี้หลอดใหม่มาแล้วค่ะ สวยๆเลย มาดูพันดาวกระถางที่สองนะคะ ก็ฟอร์มสวยเหมือนกันนะคะ เม็ดดาวขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็สีแดงเริ่มขึ้นมาแล้ว แนะนำให้รับแดดดีๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อย่าแดดจัดเกินนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนมากสำหรับ เอ่อ บางจังหวัดนะคะ อุณหภูมิอย่างจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวานนี้ อุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสอง องศาเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะ ไม้เก่าที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งแล้วก็ไม้กระดูกชัด สีสันชัด ไม้ตัวนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้สวยงามแล้วก็ทนทานมากๆนะคะ มีชื่อว่าบันดาลทรัพย์นะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปที่กระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หลอดใหม่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าหลอดใหม่มาก็จะกางได้เต็มฟอร์มสวยงามมากนะคะ ต้นนี้ อันนี้ทางสวนจะชื่นชอบไม้เก่าอย่างพวกไม้กระดูกเป็นพิเศษนะคะ ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่านพเก้า สีสันสวยมาแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นหน้าด่างขาวแล้วก็หน้าชมพูนะคะ เดี๋ยวใบล่างฝั่งขวานะคะ อาจจะมีการทิ้งใบนะคะ ได้ไปอาจจะเหลืออยู่แค่สามใบ แต่ว่าไม้หน้านี้ถือว่าโตมาจะให้สีสันที่สวยค่ะ ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไซส์จะประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนพเก้าแล้วก็ยังตามเก็บอยู่นะคะ ก็ไม้แต่ละต้นของนพเก้าสีสันจะแตกต่างกันออกไปค่ะ ตัวต่อมานะคะ ไม้ป้ายตัวนี้มีชื่อว่านารีบูรพานะคะ ป้ายสวยสีชมพูสวยเข้มเลยนะคะ แล้วก็ฮาร์ปมานะคะ ทั้งสองใบเลยนะคะ สังเกตความแปลกของเขาดู ไม้ตัวนี้นะคะ สามารถปรับเลี้ยงนอกตู้ แล้วก็เป็นไม้ที่ทนทานแข็งแรงอีกตัวหนึ่งของไม้ป้ายนะคะ นารีบูรพาให้ไปที่กระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ใหญ่โตกว่ากระถางสี่นิ้วแล้วนะคะ ก็เอาไปค่อยๆ up size นะคะ ขึ้นกระถางใหญ่ได้เลย นารีบูรพากระถางที่สองนะคะ ก็เป็นหน้าจะชมพูมากกว่านะคะ ก็เป็นสีสันของไม้ใบนะคะ บอนสีนี้มีเสน่ห์ความแปลกและแตกต่าง ไม่เหมือนใครนะคะ ต้นนี้รากเดินดีทะลุกระถางนะคะ นารีบูรพากระถางที่สองนะคะ ก็ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันค่ะ ตัวต่อมานะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ดูใบใหม่นะคะ ป้ายมาสวยมากค่ะ ไม้ตัวนี้นะคะ ยิ่งโตเขาจะยิ่งป้ายขึ้นนะคะ ดูลักษณะการป้ายนะคะ เขาจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ ป้ายจะเป็นสีขาวๆอมสีเงินนะคะ อันนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วต้นใหญ่มากนะคะ องค์หญิงทอฝันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต้นโตคุ้มๆเลยนะคะ สำหรับท่านที่ยังชื่นชอบในไม้ป้ายไม้เก่านะคะ แล้วก็รับแดดดีๆ ใบจะแดงเงามันมากค่ะ ต่อมาไม้ป้ายตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าเจ้าสาวเป็นไม้ที่ทำป้ายค่อนข้างยากเหมือนกันค่ะ หลอดใหม่ก็มานะคะ สังเกตดูนะคะ หลอดใหม่ติดป้ายชมพูมาแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ถือว่าไซส์โตนะคะ ล้นกระถางสี่นิ้ว ให้ไปที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะคะ ไม้ป้ายสีหวานๆแบบนี้ แนะนำ เอ่อ เก็บเจ้าสาวไปเลี้ยงดูด้วยนะคะ มาดูบอนกาบอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นบอนที่ค่อนข้างเก่ามากแล้วนะคะ แล้วก็เป็นไม้กัดสี ตัวอย่างต้นแม่จะกัดสีขึ้นมาสีชมพูเลยนะคะ แล้วก็เส้นกระดูกตัวนี้จะค่อนข้างชัด ไม้ไซส์ใหญ่นะคะ แต่ว่าล้นกระถางสี่นิ้วไปแล้วให้ไปที่ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ถ้าท่านไหนรับอันนี้เดี๋ยวต้องแพ็คซ้อนกระถางใหญ่ขึ้นไปให้นะคะ เพราะว่าจะเป็นไม้ที่จัดฟอร์มค่อนข้างยาก ตัวต่อมานะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าสาวนครชัยศรี ต้นนี้ติดหน้าด่างมานะคะ โตขึ้นต้นนี้จะยิ่งเปิดด่างขึ้น แล้วก็สีชมพูจะสวยขึ้นมากนะคะ สาวนครชัยศรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สังเกตนะคะ ใบเบี้ยเขาจะติดด่างชมพูเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ฟอร์มล้นกระถางสี่นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับต้นนี้แนะนำสำหรับท่านที่มีภาชนะหรือตู้อบนะคะ เดี๋ยวน้องจะค่อยๆโตแล้วก็โตขึ้นสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยค่ะ ตัวต่อมานะคะ ราหูล้อมเพชรนะคะ ต้นนี้ใหญ่มากนะคะ เอาไปก็เปลี่ยนไซส์ up size ใส่กระถางใหญ่ได้เลย ราหูล้อมเพชรนะคะ ให้ไปที่ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ โตขึ้นนะคะ ใบจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นออกสีน้ำตาลอมม่วงนะคะ ใบจะเงามันมากค่ะสำหรับไม้ต้นนี้ ก้านแข็งแรง ทรงใบแข็งแรงมากนะคะ ตัวต่อมาไม้ด่างนะคะ มีชื่อว่าดาริกา ต้นนี้เป็นดาริกาเรียกว่าเจนสองนะคะ เจนสองนะคะ จะเป็นหน้าสีชมพูแล้วก็ได้ด่างมาสวยแบบนี้ ยิ่งโตต้นนี้จะยิ่งสวยนะคะ สามารถเลี้ยงรับแดดได้ด้วย แต่ว่าตอนนี้แนะนำให้สำหรับท่านที่มีตู้อบหรือภาชนะอบนะคะ ไม้ยิ่งโตจะยิ่งสวยนะคะ อาจจะมีทิ้งใบล่างนะคะ สังเกตที่เป็นใบเบี้ยนะคะ ขอบใบเริ่มจะมีปัญหาแล้วนะคะ ไซส์ใหญ่ประมาณนี้เลยนะคะ ค่อยๆปรับ up size ขึ้นกระถางแปดนะคะ เสียงน้องเล่นตุ๊กตานะคะ ตอนนี้ ต้นถัดมานะคะ เมืองนครชุมหน้านี้เลยนะคะ เดี๋ยวโตขึ้นนะคะ รับแดดดีๆ สีก็จะเหมือนตัวอย่าง ต้นตัวอย่างขึ้นโชว์เลยนะคะ เมืองนครชุมอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ไล่แดดดีๆนะคะ ต้นนี้สีจะสวยมากติดป้ายมาหน่อยนะคะ ให้ไปที่ราคากระถางละ เอาไป สี่ร้อย บาทนะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะคะ ต้นนี้ถือว่ายังเป็นไม้ใหม่อยู่นะคะ ไม้ปีหก เอ่อ น่าจะเป็นหกห้านะคะ ต้นนี้นะคะ หลวงตาเมือง หลวงตาเมืองอันนี้ด่างสวยมากเลยค่ะ มีอยู่สี่ใบนะคะ แล้วก็ด่างทุกใบ อันนี้ไล่แดดดีๆนะคะ สีแดงอมชมพูเขาจะขึ้นมานะคะ ไม้จะอยู่ในไซส์กระถางหกนิ้วนะคะ ฟอร์มล้นๆเลย ให้ไปที่ราคา แปดร้อย บาทสำหรับไม้แรตัวนี้นะคะ เป็นไม้ด่างที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายโตไวด้วยต้นนี้ก็แนะนำให้สำหรับท่านที่มีตู้อบนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นไม้ด่างไม่เหมาะแก่การเลี้ยงนอกตู้นะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ได้ไปนะคะ ก็ถ้าไม่มีตู้อบนะคะ ก็จะทำเป็นกระโจม แล้วก็ จะหาตะกร้านะคะ หรือภาชนะที่ใหญ่ๆ แล้วก็ใช้ถุงคลุมอีกทีหนึ่ง ค่ะก็ให้ดูจบกันไปแล้วนะคะ สำหรับไม้ที่จัดมาในวันนี้นะคะ ก็มีแบ่งปันในจำนวนเท่านี้เลยนะคะ ก็หลังสงกรานต์นะคะ เดี๋ยวทางสวนจะคัดไม้มาแบ่งปันให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นไม้สวยๆที่ทางสวนทำเองนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่คอยกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางบ้านสวนอันดาได้ทำคลิปออกมาตลอดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พาน้องไปเล่นตุ๊กตาก่อนนะคะ เพราะว่าน้องเร่งมากเลย เลี้ยงบอนสีให้มีความสุขกันนะคะ สวัสดีค่ะ